สบายดีพี่น้องสุผู้สุคนนะจ้า มื้อนี้ก็สาวอึ่งหุงข้าวกำลังฮ้อนๆ เลยมื้อนี้ สาวอึ่งสิเฮ็ดเมนูข้าวผัดเด้อพี่น้อง เครื่องของเฮาก็มีหมากเล่น แล้วก็มีแครอท แล้วก็มีหอม หอมบัวใหญ่เนาะ แล้วก็มีอันเนื้อหมู แล้วก็กระเทียมสับ แล้วก็เฮาก็สิมาเฮ็ดกันเลย มีไข่อยู่ห้าฟองพี่น้อง แล้วก็ข้าวฮ้อนๆ อันนี้ก็คือไข่ของเรา ไฟมันแฮงพี่น้อง จากนั้นไข่ของเราก็ออกแล้ว เราก็สิมาผัดกระเทียมต่อพี่น้อง น้องก๊อฟกะแอบ ผัดหมูมันสุกเนาะ หอมบัวลง แครอทลงพี่น้อง แครอท มะเขือเทศ ตักข้าวพี่น้อง เอาไข่ใส่พี่น้อง ไฟมันแฮงตอนเราทอดไข่ มันก็เลยสุกแฮง ใส่น้ำมันหอยนำเมื่อกี้พี่น้อง แล้วก็คนอร์ อันนี้เอาเข้ามาลง เฮ็ดข้าวผัดกินแลงมื้อนี้ เต็มหม้อบักใหญ่เลย บี้ให้มันเข้ากันเลยพี่น้อง รสชาติจัดจ้านหอมถึกใจ ทำกินเองอร่อย แฟดดับเลยพี่น้อง ตอนนี้ข้าวผัดห่อกันแล้วเด้อพี่น้อง มาเด้อมากินข้าวแลง ข้าวผัดแซ่บๆน้ำสาวอึ่งเด้อพี่น้องทั้งไกลทั้งไกลฝั่งลาวฝั่งไทยและต่างประเทศเด้อจ้า มาเด้อมาเด้อกินข้าวผัดเด้อ
กินใส่ปากอ่ะนี่นะ
สบายดีพี่น้อง
สบายดี FC เบิดสุขุทุกคนเด้อ ผู้อยู่ใกล้และอยู่ใกล้เนาะกินหน่อยเนาะ
สบายดีพี่น้องสุขุสุคน ทั้งไกลทั้งไกลฝั่งลาวฝั่งไทยและต่างประเทศมากินข้าวผัดน้ำสาวอึ่งเด้อ
คอมเมนต์ในพม่าก็มากินนำกันเด้อ
เออ เห็นแล้ว คุณเห็นหรือเปล่ามา
มื้อนี้ บ่อยากฮ้อนบ่ได้มีลมวีวิววีวิวอยู่ลม
เงี้ยละบ่ฮ้อนละ ฮ้อนอยากตายเว้นนี่
นี่หมูเว้น บอกเดี๋ยวนี้ได้
นี่ใครแน่พี่น้อง
มื้อนี้แค่นี้
ฮ้อนเดี๋ยวสิเป็นแนวอื่น
ใส่บักนาวจักน้อยหนึ่ง โอ้กินหลายเว้ย เอาพอตั้งให้อิ่ม กินหลาย เรียนหนังสือเก่งๆเด้อ
เยอะ
นะ เป็นไร
ฮ้อน ฮ้อน
ฮ้อนบ่ เป่าก่อนเป่าก่อน กินร้อนช้อนกลางล้างมือเขาบอกพยาธิโควิดมันแห่งหลาย เอากินกิน บ่ได้ติดตามสถานการณ์โควิด2มื้อเลยโทรศัพท์ตายอีหน่อยเอ้ยโทรศัพท์อีพ่อเพจอะ บ่มีโทรศัพท์ใช้เลย
ตักให้เอื้อยบ่มันบะ
แซ่บพี่น้อง
เฮ้ย แซ่บบ่ หืม บ่สบายดีลุงป้าน้าบ่าวน้าสาวเลยมื้อนี้ มาเอาเลยสิไปเอาข้าวอย่างเดียวนะ มากินซีนนะ แม่ มากินซีนพี่น้อง ทบทวนมากินซีนมื้อนี้ ซีนได้ไหน <laughs> พอเจ็บมือเลยเอ้า ใช่ใช่บ่บ่บ่ดิ้นบ่ดิ้น กิน มันน่าดิ้นของกิน
มื้อนี้เอิ้นเทาลี่มากินน้ำเพิ่นว่าเพิ่นกินป่นปลาแล้วล่ะ
เฮ็ดเปลืองหลายๆหน่อย
เปลือกบางหลาย แซ่บไหม
ฮะ มันจีนมาก
หมามันวนพี่น้อง แซ่บเลียเหรอข้าวผัดกะ โอ้ย
บ่วงใหญ่โพดบ่อ้าย
บ่ง่ายก็ปาก <coughs> ให้บ่วงน้องกับบ่วงน้อยกับบ่าวพี่น้องไอ้บ่วงใหญ่ แซ่บไหม เคยลงมา เฮ้ย อันนี้ไข่เนี่ย น้องก๊อฟบอกกินเนื้อบอกกินซีน แล้วต้อนไข่เพิ่น แซ่บไหม ข้าวเจ้าเนี่ยข้าวไหม้หน่อยหอม คำใหญ่เหรอ วันที่28สิฮอดนี่ก็ ครบอันปี7 เดือนละ แซ่บเบิดหลายจานพี่น้อง เอ้ยปะตาย
และ
เอ้ยบะ กินเบิดซะก่อนจะเอาไหม ไม่กินบ่เบิด ให้มันเย็นไว้ไม่เคลียร์ให้มันเย็น เริ่มอิ่มเริ่มดิ้นนะนี่เลย แบ่งพ่อปะ
เป็นหยัง
เลย ไม่บอกผมว่า เด้อกับ คลิปนี้ก็ลาไปก่อนเด้อพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องสาวอึ่งโพนสะอาดเด้อจ้าคลิปนี้ก็ขอว่าสบายดี
สบายดีพี่น้อง
ขอบคุณ FC ทุกผู้ทุกคนหลายเด้อที่บ่ข้ามโฆษณาซึ่งเด้อจ้าคลิปนี้ก็ว่าสบายดี
บ๊ายบาย
สบายดี